ตลาดสดในเมืองหนองบัวลำภูค่ะ ตลาดสดตลาดเช้าค่ะพี่น้อง ตลาดสดตลาดเช้า ขอไทยในเด้อแม่
จ้า
โอ้บักกอกแม่บักกอกสุกเองบ่แม่ฮึบักกอกบ่ม
บักกอกทุกเอง
เจ้อืมใส่ตำบักทั่วปีเนาะย่ำนี่
จ้า
อันนี้กับไข่พร้อมเลยตัวนี้ มีแต่ขาดตับปลาแดกกับผงชูรสเท่านั้น
ได้ขาดตั้งแต่แดงผมก็เลย
บักฮุงเฮิมค่ะตำตำใส่บักกอกย่ำนี่
แม่นว่า เอาเป็นหน่วยก็ได้ค่ะคุณแม่นี่
นี่เป็นหน่วยกับมีเป็นหน่วยละอีแม่กับมีพี่
<laughs> จ้าหน่วยละยี่สิบหน่วยละสิบหน่อยๆสองอัน้ละ
หน่วยเท่าไหร่ล่ะแม่ โอ ยหน่วยละสิบบาทตำได้คาบหนึ่ง
ค่ะ
พอกินบ่เบิดมันหน่วยใหญ่ <laughs> ค่ะมาพบมาพ้อกับช่องคนน้ำพองค่ะ อันนี้เพชรเองบ่แม่นี่เผาเองติ
บ้านมากจ้า
ข้าวหลาม
เขาเองจ้า
ข้าวไหม้บ่แม่โอ้อันนี้ข้าวหลามข้าวไหม้ได้อค่ะนี่ ค่ะพิกัดตลาดนัดโอ้ยตลาดสดหนองบัวลำภูค่ะข้าวหลามข้าวไหม้เลยสดสดเลยนี่เพิ่นเฮ็ดเองเลยค่ะนี่
สดแม่
บังห้าวอีหยังนี่
บักแตงจ้าบักกุ้งกับสดสดบักกุ้งเก็บสดสด
จ้า
กุ้งหน้า
ผักสดสดเลย อันนี้ เก็บมาสดสดเลยตัวนี่แม่
กุ้งหน้าจ้า
ขามป้อมบักกอกโอ้ยบักฮุงเฮิมค่ะพี่น้องบักฮุงเฮิมตำใส่บักกอกงามนี่ เพิ่นมีบักฮุงเฮิมมาพร้อมมีบักกอกมาพร้อมตำใส่กันมานี่อันนี้หมกหยังกันนี่ หมกไก่ใส่หยวกว่าซั่นค่ะ หมกไก่ใส่หยวก เห็ดฟางเห็ดเฟืองค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยมีหอดตอกมัดเข่าเด้อค่ะบาทนี่ ตอกมัดเข่าค่ะนี่ <laughs> บ่ต้องไปจักยาก นี่ตอกมัดเข่าความเลย ผู้ใดใส่เกี่ยวมือเนาะตาเนาะใส่เกี่ยวมือ นี่ค่ะพี่น้องค่ะพบมาพอกับช่องคนน้ำพองค่ะ อันนี้เป็นตลาดสดเป็นตลาดสดน้องหนองบัวลำภูบรรยากาศตลาดสดยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องค่ะจะเป็นตลาดเช้า ค่ะ คึกคักค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศตลาดยามมื้อเช้า เอาเอาบรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าว่าเป็นตลาดสดตลาดเช้าเลยมาให้พี่น้องเบิ่ง บักมี่ค่ะบัดนี้ หลายอันหลายแนวของอยากของกินคือกันกับยามมื้อแลงแต่ว่ายามมื้อเช้านี่สิหลายกว่า
ลูกหน่อไม้หน่อย หน่อไม้ได้เปล่า
หน่อไม้หน่อไม้งามงามค่ะแล้วเบิ่งแหน่
ไม่ตามถุงเสื้อไปขายสิบบาท น้ำถุง
อันนี้ซุปหน่อไม้ส้มบ่แม่
เอาหันสามสิบบาท
ซุปหน่อไม้ส้ม
สามสิบบาท ร่างกายขายสิบบาท ที่ก็กังน้องบีที่บางจากฟังสิแม่เอาได้แม่ ไก่ร้อยหกสิบจ้า มีกุ้งมีกั้งด้วย
มีสุอันตัวเนี้ยมีหอดกุ้งหอดปลา
จ้า มีทุกอย่างเลยค่ะตลาดสด
บักกอกก็มีก้อยใส่กุ้งพุ่น
<laughs>
เอาไม้พร้อมหมดสุอันสุแนวเลย
ผู้คนอยู่ไก่ด้วยค่ะเนาะ
ลง YouTube
เออ
ยูทูบเบอร์ ปลาคอน้อยคือสิเป็นปลาขอนนั่นนี่คือจังใด
ปลา
เออ
ปลาลงน้ำมันนั่นเลย
เออปลาลีลงลีลงตอนเนาะยามนี่เนาะ
จ้าจ้า
เป็นผักไทยบ้านค่ะพี่น้องค่ะของไทยบ้านเพิ่นออกมาเองเลยค่ะอยู่ในเมืองหนองบัวลำภู บรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าค่ะตลาดสดเช้าตลาดสดค่ะ ตลาดสดในเมืองในเมืองหนองบัวลำภูค่ะพี่น้องค่ะป๊าดกุ้งนี่แม่แม่เต้นดงดงอยู่
แม่เต้นดงดงมาค่ะ
อืม กุ้งสดสดเลย
เอาไก่มากุ้งในพวกนี้น่าหลวงได้หมด
ถาดเท่าใดล่ะแม่
จานละร้อยห้าสิบจานละร้อยอันละมีอันห้าสิบบาท
อืมอันละร้อยอันละห้าสิบบาทค่ะพี่น้อง ปลาคอน้อยอีแม่ก็มีพี่เทิงนอนเทิงบ่นอนแม่มันนอนก็มีพี่ มันมันตื่นตาเดือกเนาะ <laughs> กุ้งก็มีค่ะอุ้ยกุ้งหลายได้อค่ะพี่น้องตลาดนี่ ตลาดสดหนองบัวลำภูนี่กุ้งหลาย นี่ ฮะ มาขายของค่ะแม่
ตลาดนัด
ค่ะ อันนี้ผักกะแยง
ปลากระแยงจ้า
อู้หอมขนาดเลยพี่น้องผักกะแยงหน้าหอม
แยงหน้าเฮา ซื้อ
ธรรมชาติเลยตอนนี้เนาะแม่เนาะ
ซื้อไปปลูกจ้า
ธรรมชาติเลย
ปลูกได้ปลูกได้
บรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง มาบักขี้เหล็กกองเท่าใดล่ะจ้านี่แม่ แม่นกองละเช้าอย่าไปต้มให้มันเปลืองทานยากค่ะพี่น้อง เช้าหนึ่งก็กินบ่เบิด เอาใหม่ เขียนไว้อย่างดีเลย บรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง คนก็กำลังออกมาจับจ่ายซื้อของ อ่ะเดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่า เผือกเจ้าของเองบ่แม่นี่
จ้า
โอ้ยจานเท่าไหร่ล่ะแม่
จานละเจ้าปลูกเองหมดทุกอย่างจ้า
อืมที่อันนี้ของสวนนี่ปลูกเองหมดเลยตอนนี้ของธรรม
จ้าบักนาวกับแม่แม่นเบิด
ปลอดสารเลยตอนนี้แม่
จ้า
ตั้งแม่พุ่น บักเขือกับของอีแม่เองเลยพุ่น แล้วหอดย่างปลาเผาปลาพร้อมค่ะพี่น้อง หนึ่งหยังพุ่นแม่หนึ่งไอทวนทวนอยู่พุ่น โอ้หนึ่งลูกเผือกให้พร้อมเลยค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากกินหนึ่งพร้อมกัน แม่เอาให้ฉันจักถุงแน่ อันนี้หนึ่งเข่าหนึ่งเผือกพร้อมอยู่ในตลาดค่ะพี่น้องบรรยากาศตลาดสดยามมื้อเช้า ตลาดสดยามมื้อเช้าในหนองบัวลำภูค่ะ อันนี้หนึ่งเผือกอีแม่แม่ใส่ถุงไว้เลยเด้อ
จ้า
อันนี้มันขาจอกบาดนี่ เฮ็ดเป็นมัดไว้อย่างดีเลยมัดเท่าใดล่ะจ้าแม่
จ้าห้าบาทไหมแม่
มัดจักบาทจ้า
มันละห้าบาทแม่
โอ้ยมัดละห้าบาทพร้อมทุกแนวเลย ใส่ให้หมดอยู่แนวตั้งข่าตั้งตะไคร้เฮ้ยใบหอดใบบักกูด
มันละห้าบาทแม่ แม่นจ้ามันมีสามอย่างแม่ขายดีพอ
อืมแม่ว่าขายดีพร้อม แม่นคนซุมื้อนี่คนมักง่ายตัวแม่ เออ
ให้แล้วให้แล้วให้แล้ว
แม่น แม่นมีอยู่กะซื้อได้คนซุมื้อนี่
แม่นน่ะแม่น
อืม ปลาสมปลาสมสมปลา ย่างเข้าข้างในค่ะพี่น้องค่ะมันสิละตลาดบักใหญ่เลยเด้ค่ะ ตลาดใหญ่ขนาดเลยค่ะ แต่ว่าคนน้ำพองย่างบ่ทั่วจักเที่ยดอก มาเรื่อยอยู่แต่ว่าหั้งบ่ได้ถ่ายไปพี่ให้น้องเบิ่งจักเที่ย อันนี้เป็นเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ
จานละซาวเดียวจ้า
จานละซาวบ่แม่อ้าจานบักใหญ่ค่ะพี่น้องแล้วเบิ่งแน่
จ้าสามจานห้าสิบบาท
จานบักใหญ่เลยจานละซาว
อยากบ่นอ อยากบ่นอ
อีแม่ว่าอยากบ่น้อพุ่นน่ะ พิกัดตลาดนัดหนองบัวลำภูค่ะตลาดสดจ้า
<laughs> จ้าจ้า สามจานห้าสิบบาท
ทั่วปีก็มีบาดนี้ โอ้ยอันนี้ใส่ให้ฮอดปูดองค่ะพี่น้อง <laughs> ใส่สุอันสุแนวเลยไปใส่แต่ผงชูรสอยู่เฮียนอย่างเดียว คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ